คำถามแรกนะคะ มีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบยังไงคะ
สำหรับเรานะคะก็คืออ่านค่ะ อ่านเสร็จแล้วก็ take note เป็นภาษาของเราเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราอ่านเราจะได้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ทวนอย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีอ่านข้อสอบเก่านะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆค่ะ แล้วก็ take note ในสิ่งที่เราทำผิดค่ะ แล้วก็หมั่นทบทวนซ้ำๆเหมือนกันค่ะ
จริงๆ ตอนสอบ CPA เนี่ยมีหลายวิชามากๆเลยนะครับ ใช้เวลาสอบมากกว่า 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเทคนิคอะครับก็คือเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอครับหมั่นฝึกฝนการทำข้อสอบครับ
อย่างแรกเลยค่ะ เราน่าจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนชอบเรียนรู้แบบไหนเนาะอย่างจอยเองอะค่ะ จะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนไม่ชอบการท่องจำละกัน เรียกเป็นคนทำความเข้าใจภาพรวมต่างๆ ก่อนค่ะ แล้วก็ทำข้อสอบค่ะ
วางแผนก่อนว่าเราสามารถอ่านหนังสือกี่เดือนถึงจะถึงเวลาสอบ ก็อาจจะแบ่งเป็นช่วงที่แบบช่วงไหนที่เราจะต้องเน้นเรียนหนังสืออ่านหนังสือ แล้วก็ค่อยๆเริ่มทำโจทย์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขั้นแรกนะครับผมก็จะดูขอบเขตที่สภาระบุนะครับว่าขอบเขตการสอบอะครับจะออกในหัวข้ออะไรเรื่องอะไรบ้าง เอาหัวข้อนั้นนะครับ มาสรุปวางแผนอ่านหนังสือ ฝึกทำโจทย์แบบฝึกหัดบ่อยๆ ให้เราคุ้นชินกับมือ แล้วก็อ่านคู่มือที่สภาแนะนำ
ต้องวาง strategy ว่าควรจะทำกากบาทได้เท่าไหร่ แล้วก็อัตนัยให้ได้เท่าไหร่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องวางแผนการอ่านหนังสือ เก็บสถิติย้อนหลัง เก็งข้อสอบเองว่ามันควรจะออกอะไร แล้วเราก็กลับมาอ่านเรื่องที่เราเก็งอีกรอบหนึ่ง concentrate กับการทำข้อสอบณตอนนั้น แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด มันน่าจะทำให้เราได้คะแนนได้ดีอะครับ